เปิดคำพูด โค้ชด่วน เอ่ยถึงวอลเลย์บอลหญิงไทยเจอโปแลนด์ยากแน่นอน จากกรณีการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์แรกที่เมืองอันตันยาประเทศตุรกีหรือตุรกีนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อันดับ 15 ของโลก ลงสนามเกมที่ 2 พบกับแคนาดา หลังนัดแรกแพ้แชมป์เก่าอิตาลีไปแบบสูสี 2-3 เซต ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่า เอาชนะไปได้ 3-0 เซต 25-17 26-24 และ 25-21 เก็บ 3 คะแนนเต็มได้สำเร็จแถมทำให้สาวไทยทะยานขึ้นสู่อันดับ 14 ของโลกได้อีกด้วย ล่าสุด โค้ชด่วน ดนัย ศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าสำหรับเกมวันนี้ต้องขอชื่นชมนักกีฬาของเราในการเล่น พยายามที่จะเล่นกับบล็อกที่สูงใหญ่ แล้วก็การตบที่ค่อนข้างหนัก แต่เกมวันนี้เกมรับของเราค่อนข้างทำได้ดี และเกมโต้กลับจนทำให้เราสามารถเอาชนะในเกมนี้ จริงๆ เราอยากให้โอกาสเด็กๆพิสูจน์ตนเองในเรื่องของเกมระดับตรงนี้ ตัวเพียว อัชราพรคงยศเองก็เล่นได้ แต่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ต้องพักเขาก่อนเพื่อให้นักกีฬาได้ฟื้นฟูรวมถึงเขากลับมาจากยุโรป เขายังไม่ได้พักเลยทำให้เรื่องของการเมื่อยล้าหรือเรื่องของการแสดงศักยภาพของเขาลดลงมาบ้าง โค้ชด่วน กล่าวปิดท้ายว่า วันนี้ต้องยอมรับว่าทุกคนในทีมช่วยกันได้ดีมากครับผม เรื่องของการต่อสู้ในวันนี้คงต้องให้นักกีฬารีบพักผ่อนฟื้นฟูร่างกายได้ดี เพราะเกมหน้าเป็นเกมที่หนักอีกเกม เพราะการเจอโปแลนด์ในครั้งล่าสุดที่เจอเขาเราเล่นได้ยากมาก เราแพ้เขา 0-3 ในชิงแชมป์โลก ฉะนั้นเราคงต้องทำการบ้านกันเตรียมพร้อมร่างกายที่จะสู่พรุ่งนี้ สำหรับโปรแกรมต่อไปของนักตบลูกยางสาวจากลุ่มน้ำเจ้าพระยา จะลงสนามกับโปแลนด์ทีมอันดับ 10 ของโลก ในวันศุกร์ที่วันที่ 2 มิถุนายน 66 ที่อัสทัลยาประเทศตุรกีเวลา 18 นาฬิกาเวลาประเทศไทยช่อง 7 HD ถ่ายทอดสด